สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ ในวันนี้ผมก็ได้สั่งซื้อ ปากกาจับชิ้นงานนะครับเขาเพิ่งมาส่ง นี่ครับ เป็นยี่ห้อแอนตันหรือเปล่าไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรืออ่านผิดนะครับก็เป็นปากกาจับชิ้นงานนะครับนี่ ปรับได้6นิ้ว2ชิ้นนะครับ เป็นเหล็ก CR1 ราคานะครับ 1,875 บาทนะครับ เรามาดูกันเลยว่าข้างในมีอะไร ก็จะแพ็คของมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะครับ เป็นเหมือนกระสอบนะ เราแกะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ น้ำหนักก็ หนักอยู่พอสมควรนะครับเพราะมันเป็นเหล็ก พอแกะออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ผมก็ จะเอามาใช้งานนะครับ มีอะไรบ้าง โอเคเปิดกล่องออกมา โอ้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีฟองน้ำมา มันก็อันใหญ่นะครับ โอ้ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ มันปรับได้2แกนนะแบบนี้ ข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะวาง ดูแล้วกันนะครับ โอ้หนัก นี่ อันนี้คงจะเป็นที่ปรับนะ แบบนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ ก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ ในลักษณะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะประกอบ ดูก่อน นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูกันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว บีบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ตัวบีบมัน แล้วมันก็จะเลื่อนได้ด้วยนะครับเลื่อนแบบนี้ แล้วข้างใต้ก็เลื่อนแบบนี้ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะเอาไปวางที่สว่านแท่นดูนะครับ พอมาวางกับสว่านแท่นมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็จะใส่น็อตใส่อะไรได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้มันก็จะปรับได้แบบนี้นะครับ เราจะ เลื่อน แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไม้มาใส่ดู ก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองหมุนดูดิมันได้ไหม นี่ ถ้าเราล็อกอะไรเสร็จมันก็จะหมุนเลื่อนได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ